สวัสดีครับ วันนี้เรามาดื่ม S88 วิตามินบวก Coffee Plus กันนะครับ แบบร้อนนะครับ เพราะว่าของเราสามารถทานได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะครับ วิธีการดื่มแบบร้อนเนี่ยครับ มันจะให้ในเรื่องของความ fit and firm นะครับ เพราะว่า ส่วนประกอบในเนี้ย สามารถนะครับให้คุณได้ทั้ง 4 อย่างเลยนะครับ 1 ก็คือในเรื่องของการดักจับไขมัน 2 คือการเผาผลาญ 3 คือการดีท็อกคือการขับออก และตัวที่ 4สำคัญที่สุดคืออะไรครับ ก็คือการเติมเต็มสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆ วิตามินแร่ธาตุต่างๆ ที่ร่างกายต้องการ กับเติมเต็มเข้ามา สำคัญที่สุดของเราคือไม่มีน้ำตาลนะครับเป็นเราใช้ ซูคราโลสนะครับคอเลสเตอรอล 0% แล้วก็น้ำตาล 0% นะครับครบจบในหนึ่งเดียวครับ ดื่มทุกวันสุขภาพดีทุกวันนะครับ Fit and Firm ทุกวันนะครับสำหรับท่านที่รักสุขภาพ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ S88 วิตามินบวก Coffee Plus แนะนำให้ดื่มก่อนมื้ออาหาร 10-15 นาที จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ S88 วิตามินบวก Coffee Plus ได้ดียิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวซัมจะสาธิตให้ดูว่าวิธีการชงนะครับ S88 วิตามินบวก Coffee Plus แบบร้อนชงยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องฉีกซองนะครับ ฉีกซองเสร็จแล้วนะครับ ดมกลิ่นนะครับ จะได้ความหอมของรังนกแล้วก็กาแฟอาราบิก้าในนี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเรานะครับ ได้ความลงตัวและกลมกล่อมมากๆนะครับ ฉีกซองและดมกลิ่นครับ จากนั้นครับเทใส่แก้วนะครับ ใส่ถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็ เติมน้ำร้อนครับ120 ซีซีนะครับ โหแค่เทน้ำร้อนเข้าไปก็กลิ่นหอมมากเลยครับ แล้วเราก็ชงครับ ระหว่างการชงนะครับเราจะได้กลิ่นหอมของ รังนกนะครับ แล้วก็กาแฟอาราบิก้านะครับ หอมมากเลยครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ จนกว่าท่านจะได้ลองนะครับ ตัวนี้จะให้ในเรื่องของความ fit and firm นะครับ โดย ส่วนประกอบสำคัญเนี่ยมันก็จะมี สารสกัดจาก กระบองเพชรนะครับ ถั่วขาว L-carnitine นะครับ ไบโอตินนะครับ ผง psyllium husk สารสกัดจากส้มแขก คอลลาเจนจากปลาทะเล แล้วก็แอลกลูตาไทโอน จะมีพวกโครเมียม picolinate ซีลีเนียม amino acid chelate นะครับสำคัญที่สุดก็คือพวกวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่ร่างกายต้องการคือพวกวิตามิน C นะครับ B6 B12 วิตามิน A วิตามิน D นะครับไฮไลท์ที่สุดครับก็คือในส่วนของ สารสกัดจากรังนกแท้ 100% นะครับที่ให้ความหอมและก็กลมกล่อมนะครับ บูสต์พลังงานเลยครับนะครับซ่อมแซมส่วนที่ขาดซ่อมแซมและฟื้นฟูส่วนที่ขาดนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับจนกว่าท่านจะได้ลองนะครับหอมมากเลยครับลองเลยนะครับ จิบร้อนๆแล้วแบบ สุดยอดมากนะครับ ดื่มทุกวันสุขภาพดีทุกวันครับกับ S88 วิตามินบวก Coffee Plus ขอบคุณและสวัสดีครับ